จบ CM โอเค งั้นข้อนี้ มีใครพอจะเห็นแนวทางแล้วบ้าง พอจะนึกออกปะ ใครนึกออกกระพริบตาหนึ่งที โอเค นึกออกเยอะแล้ว วิธีนี้ก็คือแนะให้ก็คือแบ่งมวลไปครึ่งหนึ่ง แบ่งมวลไปครึ่งหนึ่งเนี้ยแล้วก็ตั้งแกนตรงนี้ CM ของอันล่างเรารู้แน่เรารู้แน่นอนว่าจุด CM ของอันล่างอยู่ตรงนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยม ถูกไหม ส่วน CM ของอันบนก็คือไป integrate หาเอา ถ้าว่างเดี๋ยวจะมาเฉลย ถ้ามีเวลาเหลือสิ ต่อไปคือ angular motion late มากๆแล้ว โอเค angular motion ก็คือ เอาง่ายๆมันคือการเคลื่อนที่เชิงมุม การเคลื่อนที่เชิงมุมเนี่ย เวลาเราจะอธิบายการเคลื่อนที่เชิงมุมอ่ะการเคลื่อนที่เชิงมุมก็คล้ายๆกับการเคลื่อนที่เชิงเส้น ซึ่งการเคลื่อนที่เชิงเส้นเราจะเรียกว่า translation หรือแปลเป็นไทยก็คือการเลื่อนที่เลื่อนนะลอลิงไม่มีคอควายแล้วก็การหมุนก็คือ rotation เราก็จะมีความสัมพันธ์ของมัน หรือ relation ของมัน ก็คือสองอย่างเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันการเลื่อนที่เป็นอย่างนี้ก็คือสมมติมีมวล เลื่อนที่ก็คือเลื่อนไปอย่างนี้ อย่างนี้ ส่วนการหมุนจะเป็นอย่างนี้ สมมติมีมวลอย่างนี้ สมมติจุด CM อยู่นี้สมมติพิจารณาวัตถุที่ตรงนี้เวลามันหมุนก็คือหมุนไปอย่างนี้ มันอยู่อย่างนี้ งั้นมันก็จะหมุนไปอย่างนี้ โอเคปะ ดังนั้นอย่างแรกคือตำแหน่ง การอธิบายตำแหน่งของการเลื่อนที่ก็คือ x ก็คือว่าอันนี้อยู่ที่ x 1อันนี้อยู่ที่ x 2โอเคปะการอธิบายตำแหน่งของ rotation ก็คือ theta จุดเริ่มต้นอยู่ที่ theta 1จุดปลายอยู่ที่ theta 2โอเคนะ ต่อไปก็คือความเร็วก่อนความสัมพันธ์ก่อน ส่วนความสัมพันธ์ก็คือถ้ามันเคลื่อนที่ไปได้ x แล้วกวาดมุมไปเซตาและนี้คือรัศมีเราจะได้ว่า x มันจะมีค่าเท่ากับ r คูณเซตา เสมอ ถ้าเป็นส่วนของวงกลม แล้วต่อไปก็คือความเร็ว ความเร็วมันคือ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ x ต่อเวลาถูกป่ะ ซึ่งอันนี้คือความเร็วเฉลี่ยแต่ถ้าเราต้องการจะหาความเร็วใดๆก็คือ dx ส่วน dt อันนี้ก็เหมือนกันมีความเร็วเชิงเส้นก็ต้องมีความเร็วเชิงมุมซึ่งความเร็วเชิงมุมนิยามโดยโอเมก้า average มีค่าเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงเซตาต่อเวลา หรือก็จะได้เป็นโอเมก้าใดๆจะมีค่าเท่ากับ dx ส่วน dt เห็นปะ เอ้ย d เซตา นี่นะ อันนี้เรารู้ว่า x มันมีค่าเท่ากับ r คูณกับ r คูณกับเซตาถูกไหมก็จะแทนเป็น d r คูณกับเซตาส่วนด้วย dt r มีค่าคงที่ตลอดการเคลื่อนที่ ดังนั้นดึง r ออกก็จะเหลือ d theta by dt คูณกับ v ซึ่ง v มันก็จะมีค่าเท่ากับ r คูณโอเมก้าดังนั้น v ก็เลยมีค่าเท่ากับ r โอเมก้า โอเค ทิศ ต่อไปคืออันนี้มันมีทิศถูกปะ ทิศของความเร็วก็คือทิศตามการเปลี่ยนแปลงของ x ถูกไหมดังนั้น ถ้ามีความเร็วคือทิศของเชิงเส้นมันไม่มีอะไรก็แค่ถ้ามีความเร็วเป็นบวกก็จะไปข้างหน้าอะไรอย่างนี้เป็นลบก็จะถอยหลังอะไรอย่างนี้แล้วแต่แกนที่เราตั้งแต่ทิศของโอเมก้ามันดูทิศตาม ทิศที่เราหมุนเช่นสมมติวัตถุหมุนอย่างนี้ ดูอันนี้นะเราหมุนอย่างเงี้ย ไอเดียสมมติวัตถุมันหมุนอย่างเงี้ย ได้ยินปะสมมติวัตถุมันหมุนอย่างเงี้ย ก็คือหมุนในทิศนี้ถูกไหมวิธีการหาทิศของโอเมก้าก็คือเอามือหมุนไปตามวัตถุ สมมติหมุนอย่างนี้ ใช้มือขวาเท่านั้นมือซ้ายอย่าไปยุ่งกับมันโอเคปะใช้มือขวาเท่านั้นอย่างวัตถุหมุนอย่างนี้ถูกปะวัตถุงั้นโอเมก้าจะทิศนี้ โอเมก้าคือทิศนิ้วโป้ง งั้นโอเมก้าจะพุ่งเข้าหาตัว เพื่อนเพื่อนทั้งหลายโอเคปะงั้นถ้าวัตถุหมุนอย่างนี้ โอเมก้าก็จะเป็น อย่างนี้โอเคป่ะก็จะโอเมก้ามาทางนี้โอเคนะเห็นป่ะคือกดไปขวา และต่อไปปริมาณต่อไปที่เราควรจะรู้ก็คือความเร่ง ความเร่งอัลฟามันจะมีค่าเท่ากับเดลต้า v ส่วนเดลต้า t ถูกป่ะหรือ อันนี้ average ถ้าความเร่งใดๆก็จะมีค่าเท่ากับ dv by dt แล้วก็ เฮ้ยความเร่งตัว a โทษเมา เอาใหม่ความเร่งคือตัว a เห็นนะความเร่งเชิงเส้น ส่วนต่อไปก็คือความเร่งเชิงมุมเรานิยามโดยอัลฟา มีอะไรปะอัลฟามันเท่ากับเดลต้าโอเมก้าส่วนเดลต้า t แล้วก็อัลฟาอันนี้ average นี้อัลฟาใดๆมันจะมีค่าเท่ากับ d โอเมก้า by dt ถูกปะอัลฟาก็มีทิศเหมือนกัน เห็นนะ ทิศของอัลฟาถ้าดูดีทิศของอัลฟามันจะมีค่าเท่ากับทิศของ ในทิศนะทิศของอัลฟาจะมีค่าเท่ากับทิศของเดลต้าโอเมก้า ดังนั้น เร่งแล้ว โอเคถ้าสมมติมันหมุนอย่างนี้แล้วมันหมุนเร็วขึ้น แสดงว่า ตอนเร่งมันก็ต้องเร่งไปทางนี้ถูกป่ะ เร่งให้มันหมุนเร็วขึ้นถูกไหมงั้นก็ต้องอัลฟาไปทางนี้แต่ถ้ามันหมุนไปทางนี้แต่หมุนช้าลง แสดงว่ามันต้องเร่งย้อนกลับ งั้นอัลฟาไปทางนี้ ทันไหมหรือเราจะบวกแบบเวกเตอร์ก็ได้บวกลบแบบเวกเตอร์ก็ได้แล้วแต่ โอเคแล้วเราจะได้ว่า A เท่ากับ R alpha โอเคนะ โอเคจบซึ่ง A เนี่ยแล้ว V ที่ผ่านมา V เนี่ยคือ V tangent หรือรูปที่มันวาดก็จะเป็นรูปอย่างนี้ สมมติอันนี้คือมวลวัตถุที่หมุน ถ้าเราพิจารณาวัตถุหลายๆอัน วัตถุหลายๆอันที่ห่างจากจุด origin เป็นระยะ r ใดๆ ตัวนี้เป็น r1 นี้เป็น r2 ดังนั้น v เนี่ยที่ได้ก็คือ r2 คูณกับโอเมก้าแล้วก็เป็น r1 คูณโอเมก้าแล้วก็ r2 คูณโอเมก้าซึ่ง v เนี่ยคือ v ที่ tangent โอเคนะ v tangent เท่านั้น ต่อไป a นี้ก็จะเป็น a tangent เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราวาดรูปมันเป็นอย่างนี้ สมมติวัตถุ อันนี้จุดที่หมุน อันเนี้ย a tangent มันจะมีค่าเท่ากับ r คูณอัลฟาถูกป่ะ แต่มันก็จะมี a ที่เข้าสู่ศูนย์กลางด้วย ซึ่ง a เข้าสู่ศูนย์กลางเราเคยเรียนมาแล้ว มันจะมีค่าเท่ากับโอเมก้ากำลังสอง r โอเคป่ะ ดังนั้น a total จะมีค่าเท่ากับ พีทาโกรัสก็คือ a tangent กำลังสองบวก ac กำลังสองเท่ากับ หรืออันนี้ r มันดึงออกได้ถูกป่ะก็จะเป็น r root ประมาณนี้ อันนี้คือ a รวม อันนี้ total อันนี้คือ tangent นี่คือ total นะ โอเคนะหรือถ้าเราอธิบายด้วยการเคลื่อนที่ก็จะเป็นอย่างนี้ สมมติวัตถุหมุนเป็นผูกเชือกก็ได้ เอ้ยรถแล้วกัน เอาใหม่ สมมติเป็นรถ ถ้าเราเคลื่อนที่ตีโค้งอ่ะด้วยความเร็วคงที่อ่ะ มันก็จะมีแค่ AC ถูกป่ะ แต่ถ้ารถที่ตีโค้งแล้วเร่งด้วย มันก็จะมี AC ด้วย โอเคไหม ทันไหม ทันโอเคก็ทัน แล้วก็ สุดท้ายก็คือเป็นสุดท้ายดีกว่า เราจำสูตร4สูตรได้ป่ะ V เท่ากับ U บวก AT S เท่ากับ UT บวก1 2 AT กำลังสอง V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวก2 AS S เท่ากับ U บวก V ส่วน2คูณ T นึกออกปะ นึกออกใช่ปะ เรารู้ทุกคนนึกออกไหม ซึ่งสูตรทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อไอ้นี่สำคัญเป็นจริงก็ต่อเมื่อ A คงที่ ถูกปะ ซึ่งเราใช้สูตรพวกนี้เช่นตอนวัตถุตกอิสระก็คือตกด้วย G ซึ่ง G มันคงที่ถูกปะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าอัลฟาคงที่อ่ะ เราก็จะใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันแต่แค่ต้องเปลี่ยนตัวแปรจาก v เป็น โอเมก้าตอนปลาย u เป็นโอเมก้าตอนต้น initial final นะแล้วก็ a ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ความเร่งเชิงมุมแล้วก็ s ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเซตาส่วน t ก็จะเป็น t เหมือนเดิม โอเคเปลี่ยนรูปก็เอาเนี่ยให้เขียนอีกรอบปะ เอาก็ได้อะ ไอเนี่ย จบ โอเค อย่าด่าแม่ทีหลังนะ คือเรื่องสำคัญแล้วต่อไปคือเรื่อง force